ที่นี้คือถิ่นคุ้นเคยมาก่อน เมื่อตอนครั้งเก่า ที่นี้เคยหนาวเมื่อยาวเล่าเรียนทุกวัน
วันนี้วันที่ สามสิบ สิงหาคมครับ บรรดาเพื่อนๆเก้าสิบแปด เมื่อรู้ข่าวว่า อาจารย์เมื่อวานเรามากันวันนี้เลยไม่ยอมใช่ไหม
อ๋อพี่แก้วสวัสดีเพื่อน
ฮะวันนี้เลยไม่ยอมต้องมากันเองเลยใช่ไหม
เอามาไปครับครับเชิญพี่สิงห์
ครับแต่ละคนที่
สวัสดีคุณครูสวัสดีครับสวัสดี
เป็นคนที่ไม่น่าจะจบสวนกุหลาบได้นะครับแต่เพราะอาจารย์
ครู
เรียนเก่งนะเว้ย
แต่ไม่เคยตั้งใจเรียนไง
ค่ะ
อ่า
ค่ะหนู หนูก็เช่นกันนะคะ มีความสุขความเจริญนะคะ สวัสดีค่ะ เนี่ยกำลังคุยกันถึงคุณแม่
ครับ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ
นี่ครับ
มาลำบาก
ไม่ครับ
ร้อนมากเลยนะ ค่ะ นั่งข้างบนเถอะนั่งข้างบนเถอะนะคะ ดีนะคะ
นี่เป็นบรรดาเด็กหลังห้องครับ
เป็น
<laughs> แต่แต่
เรียงคิวครับ อาจารย์ธีรพจน์อยู่ธรรมศาสตร์ครับ
ธีรโอ๊ตนะคะตอนนี้ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ
ไว้อ่านไว้ไป
ครู เชิญ
อาจารย์ปรีชาอธิการของราชภัฏสกลนครนะ
อ๋อผมไปอาศัยเมืองของท่าน
อ๋อ
บรรลุเขาเป็นเจ้าเมืองคนแรกของสกล พระยาประจันตเทศธานีครับถูกไหมครับ
สกลนคร
แบบวิชาบอกว่าไงนะเมื่อกี้ที่ที่ไลน์มาเมื่อวานเนี่ยบอกอาจารย์ที่ป่าเลย
ปรีชา
ที่ไลน์มาไลน์มาบอกผมอะเพราะว่าอะไรเพราะอะไร
อ๋อมี เพื่อนเขามีความทรงจำเกี่ยวกับคุณครูอยู่เดี๋ยวเขาคงพูดคุยใช่ครับใช่ครับอย่างพงศธรนี่เขาเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนมากกับคุณครูครับ
ปรีชาธรรมวินทร
เฉพาะเฉพาะวิชาครูใช่ไหมวิชาอื่น
ขออนุญาตขออนุญาตใส่หน้ากากนะครับครูเพราะว่า
นั่งข้างบนกันดี
เออ
ไม่เป็นไรครับ
กว่า
เออเออเออ
โอ้โหท่าน นั่ง
วิชาอื่นไม่ตั้งใจเรียนไม่ตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษใช่ไหมหรือไง
ไม่เคย หนี โดดเรียนเลย
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร
ก็เรียกกันอาจารย์แม่ครูแม่ครูแม่อ่ามี
เอาเลย
ไม่เคย
ฟิสิกส์ก็คืออาจารย์สุรศักดิ์
อืม
อ่า
อาจารย์ที่แกขาเป๋ก็ไม่เคยโดดเรียน
อืม อืม
ชีตเนี่ยชีตอาจารย์ที่ให้ไว้นะผมเก็บไว้จน
ค่ะ เหลืองเลย
จนไม่ฮะจนปีห้าสี่น้ำท่วมฮะ
เหลืองปะ
น้ำท่วมไว้ที่บ้านเป็นห้องทำงานก็เก็บไว้
อ๋อ
ตั้งแต่ตั้งแต่เรียนเนี่ยเหรอ
แล้วไงเรียนผมไม่เคยเอ๊ะเลยครูผมเก็บไว้จนน้ำท่วมบ้านที่
โอ้โห
โอ้
ใกล้ๆเนี่ยฮะ
โห
ก็เลยหายไปหมดเลยเสียดาย
มีมีเรื่องโจ๊กครับอาจารย์
เป็นไงคะ
เอ่ออาจารย์รู้จำยศสันได้ไหมฮะ
เยอะ
อาจารย์คงจำไม่ได้
ค่ะเป็นไงคะ
อ่ายศสันเนี่ยเขาบอกว่า เขาย้ายบ้านไปไหนเนี่ยเขาจะต้องหอบชีทที่อาจารย์ให้ ไปตลอดเลย แล้วพอมีอยู่ปีหนึ่งย้ายบ้านใหม่ ปรากฏว่าภรรยาเขาอะ เอาชีทไปชั่งกิโลขาย
เอา
เขาบอกเขาบอกผมผมเลยหย่าภรรยา
อย่าเลยเหรอ เอาเป็นมุกเป็นมุก
มุกอันนี้มุกแต่จริงๆเก็บชีตของคุณครูจริงๆนะครับ
เออใช่
เพราะ ตอนนั้น ครูก็เห็นอาจารย์สงวน
อ่าอาจารย์สงวน
อ๋อ
อาจารย์
สอน
สงวนวงศ์สุ
คณิต
สอนอ่า
ชาติอ่า
อ่าเขาไปเอาของ
ผม
โทเฟล มา
แล้วผมจำได้เลยอาจารย์ชายใจ
นะคะครูก็ว่า เอ๊ะเราก็เอามั่งสิ
อืม
ก็เลยไปเอามา
อ่า
ซื้อ ซื้อหนังสือ โทเฟล ก็มาพิมพ์
อ่า
อืม
ให้ ให้เรา เพราะอาจารย์สุวรรณท่านบอก กระดาษไม่อั้น
ครับผม
อืม
นะคะ
อาจารย์มีหนังสือของอาจารย์เป็น vocabulary เล่มหนึ่งใช่ไหมฮะยังหา
คุณเล่มหนึ่ง
หาไม่เจอแล้วนะ
<laughs> ตอนแรกทำเล่ม เล็กๆก่อน
ครับผม
แล้วก็ไปพิมพ์ใหม่เป็นเล่มใหญ่
เอ้ยผมกินน้ำน้ำโค้กให้
มีแบบฝึกหัด
อืม
อืม
นะคะ แล้วก็มีเฉลย
ครับ
อยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวก่อนดิพี่ตุ้ย ไม่เชื่อต้องทักทายอาจารย์ภาษาอังกฤษสิ อ้าว
อย่าอย่าอย่า
วิชาภาษาอังกฤษไง
อย่าเลยเดี๋ยวอาจารย์จะเสียใจบอก กูสอนเธออย่างดีกูจะได้สำเนียงอย่างนี้เหรอ
ก็ลืมๆก็เหมือนกัน
อาจารย์อาจารย์เชื่อไหมครับผมนี่นี่ผมเล่าให้ฟังนะอาจารย์ผมผม ผมไปทำงานบริษัท ต่างชาติมายี่สิบกว่าปีนะ คือก็ไม่ได้ไปเรียนวิศวะก็ไม่จบไปเรียนเกย์ฮะอาจารย์ไปเนี่ยมาปั๊บ แต่ตอนที่ไปสอบเข้าบริษัทแรกเนี่ยเป็นบริษัทไทเม็กซ์ ทำนาฬิกา
อืม
เป็นเป็นโรงงานผลิตครับผม ก็ตอนไปสัมภาษณ์เนี่ย เขาจะมีเด็กจุฬาเด็กธรรมศาสตร์อะไรมาว่าแบบเนี้ยแต่นั้นก็ยังเป็นเทเล็กซ์ เขาก็ให้เขียน
ให้ขีด
ให้ผมให้เขียนเทเล็กซ์เขียนอะไรว่าไปติดต่อเรื่องอะไรพวกนี้ปั๊บ ปรากฏว่าคนที่ที่จะเป็นเจ้านายผมเนี่ยก็จบศิลปศาสตร์เอกอังกฤษจากธรรมศาสตร์เป็นผู้หญิง
อืม
เขาก็ถามผมบอกว่าเอ๊ะพงศธรเธอไม่จบอะไรดีอะไรมาจบรามจบอะไรพวกนี้เนี่ย ทำไมภาษาเธอโอเคเธอไปเรียนนอกมาเปล่าบอกไม่ได้เรียนผมไม่มีเงินไปเรียนหรอก
โอ้โห
แต่ก็เลยบอกว่าผมก็เลยเล่าให้ฟังบอกผมโชคดีผมเรียนสวนกุหลาบมสามเนี่ยผมอาจารย์เป็นศิลป์
อืม
อ๋อ
ผมจะก่อนผมจะไปกราบแกทุกปีนะฮะก่อนแกก่อนแกเสียผมจะพยายามไปกราบแกก็ก็มีบางปีไม่ได้ไปมสี่ก็อาจารย์สุมาลี
โอ้
เขาบอก
เพื่อนรักครู
อ่าอ่าพอมศห้าก็บอกมาเจออาจารย์แม่ผมเลยอ่าอาจารย์ประไพวีโรไทยผมจำนามสกุลได้ได้หมดเลย
อืม
ผมก็ก็เลยเล่าให้แกฟังบอกว่าเนี่ย ผมเนี่ยเป็นเด็กต่างจังหวัดมาเรียนภาษาอังกฤษตอนป ปสี่ปห้าเออปปสี่ปห้านะเราปปหกปเจ็ดปห้าปหกปเจ็ด
อืม
ไม่ได้เรียนตั้งแต่ประถมเหมือนเด็กพวกเด็กคริสเตียนเด็กอะไรพวกนี้เด็กกรุงเทพมาปั๊บเข้าไปเรียนกรุงเทพตอนแรกโอ้มันเราภาษาเราเนี่ยมันไอ้นั่นมากเลย พอมาเจอแบบเหมือนเจอปรมาจารย์สามท่านตั้งแต่มต้นสามมสามเรียนกับปีชาเลยนะคือภาษาอังกฤษเนี่ยมันมันพัฒนาขึ้นไปแบบเหมือนแบบโหเราจะอะไรที่มันเป็น barrier กูตอนนั้นอ่ะมันไม่เข้าใจไม่อะไรมันยากหมด มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราเข้าใจ
พอเจอสามท่านนี่ง่ายเลย
ง่ายเลยง่ายเลย
นะ
กลับมาปั๊บ แล้วก็ก็เลยบอกว่าเนี่ยผมมาปั๊บแล้วก็จ่ายเอกก็ได้มาปั๊บเราก็ ขวนขวายหาความรู้เองด้วยมาปั๊บไม่ได้เรียนไม่ได้ไปเรียนนอกไม่ได้อะไรด้วย ตอนตอนอยู่บริษัทอเมริกันเนี่ยนะครูตอน พนักงานเนี่ยก็ต้องมีสอบโทอิก
อืม
อ่าโทอิก ผมได้เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า
เฮ้ย
อ่าตอนนั้นก็จะเป็นแบบนี้มาปั๊บ คือเขายังถามว่าเอ๊ะจบนอกมาเปล่าเนี่ยบอกไม่จบ อ่าคือคือต้องบอกว่า เรา ผมไม่เคยกลัวเลยพอไปทำไปทำงานมาปั๊บเนี่ยพวกเด็กที่จบนอกจบอะไรมา ปรากฏว่าเราจะแตกต่างจากเขาก็คือในเรื่องของ accent ในการพูดแค่นั้นเองนะแล้วก็การใช้ภาษา พวก speaking พวกอะไรพวกนี้ซึ่งเขาจะดีกว่าเพราะเขาเขาเขาอยู่ตรงนั้นมาตลอด แต่พวกอ่า grammar พวกอะไรพวกนี้ไม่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 กลัว
เขียน
ครับผมไม่ ก็ต้อง ยังระลึกถึงพระคุณ <laughs> ครูครู
คือคล้ายๆกับ เอ่อบางคนสอบ เข้าเข้าจุฬา
ครับผม
ก็บอกว่าติดเพราะภาษาอังกฤษ
อืม
เพราะว่าเราตั้งแต่มหนึ่งขึ้นมาเนี่ย
ครับ
นะคะ บอกอย่างนั้นเหรอ
ครับ นี่ก็ตอนตอน entrance ที่ติด อ่าวิศวะได้เนี่ยก็ทำภาษาอังกฤษกับคณิตศาสตร์ได้ฮะ อ่ามาปรับภาษาอังกฤษเนี่ยทำได้ได้เยอะเลยคิดว่าได้คะแนนค่อนข้างเยอะเลยอ่านั่นก็ก็ต้องต้องบอกว่าโอ้เราโชคดีได้มาเรียนสวนกุหลาบที่สำคัญที่สุดคือได้เรียนกับกับคุณครูด้วยนะต้อง
พวกหมอก็เหมือนกัน
ครับ
ก็บอกว่าติดแพทย์เนี่ยเพราะว่า ทำ
ภาษาอังกฤษ
คะแนนที่อังกฤษ
อ่า
ก็เลยบอกว่าครูก็ได้ไปได้กันตั้งแต่มหนึ่งค่ะ
ครับผม
นะคะเขาบอก บางคนเขาบอกเรียนกฎอะซ้ำแล้วซ้ำเล่า เรียนมาตั้งทุกปีตั้งแต่มหนึ่งแต่ว่า
ครับผม
มาถึง รุ่นของครูเนี่ยขมวดให้
ครับผม
นะคะเริ่ม เริ่มตั้งแต่กฎ ที่ครูพิมพ์
ครับ
พิมพ์ให้นะคะ ก็บอกผมผ่านมาหมดแล้วแต่พอมาอีกทีเนี่ยรวบถึงจะเข้าใจ
อืม
แต่เขาได้เปรียบเพราะเขามีพื้น
ครับผมพวกนั้นอ่าพวก
นะคะมาแล้วอืม
โอ้แต่ชีตชีตครูนี่มีคุณค่ามากเลยครับผมการันตีเลย <laughs> ผมผมการันตีเลยว่าคือคืออย่างที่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 คุณครูพูดอะครูขมวดมาปั๊บพอเราเราเริ่มเข้าใจปั๊บเนี่ยพอเรามาให้มาปั๊บมันก็จะยิ่งต่อยอดไปเข้าใจอะไรได้ได้ขึ้นมาครับ
ตอนแรก ต้องให้อาจารย์สุวรรณท่าน ท่านบอกว่าของเราเนี่ย เรื่องของกระดาษโรเนียวอะไรเงี้ยไม่อั้นเลย
ครับ
นะคะครูก็ยึดอันนี้ไว้ บอกว่า เราก็โชคดีนะ
ครับ
แล้วก็ อาจารย์สุมาลีสอนให้ครูใช้เครื่องโรเนียว
อืม
ก็ ครูก็
มันต้องต้องหมุนมือ
จะหมุนใช่แต่ก่อน
ใช่ใช่
โรเนียว
ประตูแค่เนี้ยไปหมุนเครื่องโรเนียวหมุนมือ
แล้วพิมพ์ดีดนี่ครูครูเป็นมาแล้ว
อ่า
นะคะแต่ว่าเรื่องของโรเนียวเนี่ย อาจารย์สุมาลีสอน แล้วก็ พออาจารย์สุวรรณนั่นบอกกระดาษไม่อั้น